ในคลิปนี้จะเป็นเรื่องของการลงมือทำเลยนะครับ เกี่ยวกับตัว Trailing Stop Order ไปชมครับ
กดไลค์ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ และรับค่าธรรมเนียมคืนกลับ 20% เมื่อกดสมัครที่ลิงก์ด้านล่างรายละเอียดใต้คลิป หรือใส่โค้ดด้านล่างนี้ตอนสมัครได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับEP นี้ก็ต่อจากตอนที่แล้วนะ ตอนที่แล้วเราก็จะมาพูดถึงเรื่องหลักการต่างๆ เกี่ยวกับตัว Trailing Stop Order นะว่ามันทำงานยังไงมีกลไกยังไงบ้างมีค่าอะไรบ้างที่เราต้องรู้นะครับ แต่ในคลิปนี้เราก็จะมาลงมือในการที่จะใช้งานจริงนะครับ เป็นออเดอร์ที่ มีความอเนกประสงค์มากทีเดียวนะครับ สามารถที่จะ cut loss ให้เราได้ด้วย แล้วก็ดัน profit ให้เราคุ้มค่าด้วยนะ คลิปนี้เป็นคลิปที่น่าสนใจทีเดียว เดี๋ยวเรามาชมกันเลยว่ามันใช้งานยังไงนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าแอปพลิเคชัน Binance นะปองไปอธิบายในหน้าของจริงบ้างหลังจากที่เมื่อกี้เราเห็นในสไลด์แล้วเราพอทำความเข้าใจพอสังเขปว่าเอ้ยมันทำงานยังไง แต่ว่า เราอยากรู้ละเอ้ยแล้วเราจะใช้งานมันยังไงนะครับ คราวนี้เนี่ยก็เหมือนเดิมนะครับ เราเข้ามาที่แอปพลิเคชัน Binance บนมือถือนะ บอกจะเน้นบนมือถือนะครับ มาที่ตรงไหนครับ ตรงนี้นะ future นะครับ มันเป็นออเดอร์ของการเทรด future นะ spot จะไม่มีนะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่าตรงเนี้ยอ่ะบอกเลือกเป็นคู่ BNB บอกจะเล่น BNB แล้วกันนะครับ แล้วออเดอร์เป็น trailing stop ใช่ไหม แต่ว่าถามว่าปองมี position หรือยัง มีตู้คอนเทนเนอร์หรือยังยังไม่มีเลยนะครับปองเอา position บรรจุลงตู้คอนเทนเนอร์ก่อนได้ไหมนะครับ ตอนนี้ราคามัน อ้อมันย่อลงนะ เดี๋ยวขออนุญาตดู พอสังเขปก่อนนะครับ คร่าวๆนะ ก็เอาเป็นว่าปองก็จะซื้อนะครับ คิดว่าราคามันจะขึ้นเนี่ย ซื้อนะ ตอนซื้อเราเปิด position ง่ายๆ เราต้องเปิดเป็นแบบ market ไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ตัวขนาด position ที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้เราก็จะใส่เป็น 0.1 BNB นะผมจะเปิด position ขนาดเล็กมากนะครับ เป็น position ขนาดไม่โตมากนะครับ หลังจากนั้นก็กดซื้อไปนะครับ เห็นไหมใช้ margin อยู่แค่ประมาณ 1 USDT เท่านั้นนะ ขออนุญาตยกตัวอย่างประมาณนี้แล้วกัน กดยืนยันซื้อไปปุ๊บเนี่ยจะเห็นได้ว่าตอนนี้ปองมี position แล้วนะครับ แล้วก็เป็น position long นะครับ เป็นสีเขียวตรงเนี้ย คือทำกำไรฝั่งขาขึ้นนะครับ P&L เป็นลบเป็นบวก ตอนนี้ราคา Entry Price อยู่ที่ 641.529 นะ ราคา Entry Price อยู่ตรงนี้นะครับ คราวนี้เราจะไป เอาหัวลากมาลากแล้วนะครับ แล้วก็ดูด้วยว่ามันจะ สามารถลากได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะเดี๋ยวนี้ อย่าลืมว่าหัวลากเราเนี่ยมันต้องลากใช้หัวฝั่งตรงข้ามกับ position ที่เราเปิดไว้นะครับเราเปิด position long ดังนั้นหัวลากเราต้องเป็น short ครับ นี่อย่างนี้นะครับแล้วเราก็เลือก order เป็น trailing stop นะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ค่าที่เราต้องใส่ตรงนี้คืออัตรา callback นะครับที่เป็นเปอร์เซ็นต์นั่นแหละนะครับมันตั้งได้ตั้งแต่ 0.1 ถึง 5% นะครับแต่ว่ามีแบบคีย์ลัดก็คือใครอยากได้ 1% อยากได้ 2% ก็กดได้ง่ายๆนะครับหรือใครจะพิมพ์เอาตรงนี้ก็ได้ปองขออนุญาตใส่ 1% นะครับ แล้วปองใช้ mark price เป็น trigger นะคราวนี้ปองจะเล่าให้ฟังนิดนึงเกี่ยวกับราคาตรงนี้นะครับ ราคานะครับถ้าเราไม่ใส่ได้ไหมได้นะครับถ้าเราไม่ใส่จะเอาราคาแบบ market เลยเอาราคา mark price นะตอนนั้นเลยถ้าเราไม่ใส่นะ แต่ถ้าเราอยากจะกำหนดจุดบิดกุญแจล่ะนะครับคือถ้าเกิดว่าเราไม่ใส่เนี่ยมันจะบิดกุญแจทันทีออเดอร์ชนิดนี้จะมีผลทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดเราใส่นะครับเราก็ต้องกำหนดราคาให้มันว่าเราจะเอาเท่าไหร่นะครับ ในกรณีนี้นะครับเราเปิด position long ไว้แล้วใช้ order short มาลากนะครับลาก position เราเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ราคาที่มันสูงขึ้นนะครับตรงนี้ต้องสูงกว่าราคาตรงนี้นะตรงนี้ตัวเลขตรงนี้ต้องสูงกว่านะ ดังนั้นถ้าเราใส่400 640ได้ไหมเดี๋ยวบอกใส่ให้ดู640เกิดอะไรขึ้นนะครับ640ปั๊บนะครับปุ่มกดไม่ได้เห็นไหมปุ่มไม่แดงนะครับ กดไม่ได้ดังนั้นเนี่ยฝั่ง long นะครับ trailing stop ตรงนี้ตัวเลขต้องเยอะกว่าราคา mark price ตรงนี้แต่บางคนบอกโอ้ยุ่งยากขี้เกียจ จะบิดกุญแจเลยแล้วกันนะครับก็ได้นะครับผมก็จะบิดกุญแจเลยนะครับที่ตรงนี้นะครับราคาเท่าไหร่ตรงนี้ณตอนเรากดปุ่มมันก็จะตามนั้นเลย แล้วตรงนี้ล่ะจำนวน BNB ใส่เท่าไหร่นะครับ 0.1 ครับ ทำไมต้องใส่ 0.1 ก็เพราะว่าเราเปิด position ไว้ขนาดเท่าไหร่นะครับเราเปิด position ไว้ 0.1 BNB นั่นเอง นะครับดังนั้นเนี่ยหัวลากเราก็จะกำหนดขนาดเท่ากันกับตัวคอนเทนเนอร์ที่เรา เตรียมตัวจะลากนี่แหละครับทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้ว กดขายเลยนะครับปึ๊บนี่เขาจะสรุปให้ดูว่าอะไรเป็นยังไงเนาะก็กดยืนยันไปแล้วคราวนี้เราไปดูซิว่าออเดอร์ที่เปิดไว้เป็นหน้าตาเป็นแบบไหน โอ้โหราคาลงไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผมก็ ขอไปดูนิดนึงในออเดอร์หัวลากที่เรา เอามาลากนะครับตอนนี้ไม่รู้จะได้ลากหรือเปล่าแต่ว่ามันเริ่มทำงานแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ราคาดังนั้นมันจะปิดกุญแจทันทีนะครับ ราคาที่ได้เปิดใช้งานต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 640.785 ซึ่งตอนนี้มันราคา 640 มันคงโดนไปแล้วแล้วก็ราคามันลงเนาะ ราคามันลงนะครับซึ่งตรงนี้มันมีจุด stop แล้วล่ะครับนะครับก็คือต่ำจากตรง ราคานี้แหละต่ำจากราคาตรงเนี้ย ลงมา 1% นะครับก็คือจะมีจุด stop นั่นเองนะครับ ถ้าราคามันร่วงลงมา 1% ก็ stop แต่ถ้าเกิดว่าราคามันขึ้นไปอีกประมาณ 1% เนี่ย มันก็จะดันพื้นฐานราคาขึ้นไปแล้ว จุด stop เราก็จะถูกเกี่ยวขึ้นไปนะครับนั่นแหละถึงเป็นคำว่า trailer ก็คือลากกันขึ้นไป นะครับนี่แหละ เป็นคำว่า trailing ก็เพราะอย่างนี้นั่นเองเห็นไหมราคาร่วงนะครับ ร่วงอย่างนี้เดี๋ยวก็คงได้ cut loss ให้เห็นกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการที่เราจะมา ทำให้ดูในคลิปเนี่ยมันค่อนข้าง ลำบากเนาะเพราะว่าบางทีมันจะต้องรอนานป๋องก็เลยทำเป็น screen capture ไว้ให้แล้วเดี๋ยวป๋องก็จะมาเปิดให้ดูแล้วกันไอ้ตรงเนี้ยก็คือ อธิบายให้ฟังว่าเราจะใช้พารามิเตอร์อะไรอย่างไรบ้างนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูผลการทำงานของตัว order แบบ trailing stop order เนี่ย นะครับโดยใช้ screenshot ที่ป๋องทำเอาไว้แล้วนะครับ สักครู่นะครับส่วนตัวนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ามันจะ cut ให้โปรอ๋องหรือเปล่านะ ราคามันลงเรื่อยๆนะ381ครับ37แล้วนะครับ637แล้วนะดูซิว่าเดี๋ยวมันจะ cut ให้หรือเปล่าพอ cut ปุ๊บเนี่ย ออเดอร์นี้ก็จะหายไปเพราะว่ามันเป็นออเดอร์ที่เอาไว้เตรียมไปปิด position ที่เราเปิดเอาไว้ครับตอนนี้ก็ขาดทุนอยู่ประมาณ 0.4 นะครับ 0.4 เหรียญ USDT เท่านั้นครับป๋องเปิด margin เล็กๆเพื่อที่จะใช้สาธิตในการ ให้เข้าใจเรื่องของตัวออเดอร์นะ ก็เลยไม่ได้เปิดอะไรมันใหญ่โตมากนักนะอันนี้ก็ลองเดี๋ยวเรากลับมาดูนะครับว่ามันจะ ปิดให้เราหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ออเดอร์ ที่ป๋องทำไว้เป็น screenshot ไว้แล้วกัน โอเคครับเราก็กลับมาที่หน้า screenshot ที่ป๋องทำไว้ให้ดูนะเดี๋ยวป๋องจะอธิบายให้ฟังนะครับก็เหมือนเมื่อกี้เลยแต่ว่า เมื่อกี้ป๋องทำแบบลองให้ดูแต่ตอนนี้ป๋องคิดว่าในตัวอย่างป๋องบอกว่าเฮ้ยมันราคาน่าจะลงป๋องก็เลยเปิดเป็น short นะครับเปิด position short นะก่อนอื่นเนี่ย trailing stop นี่คือเอาไว้ลาก order position ที่เราเปิดไว้แล้วนะเอาไปลาก position ที่เราเปิดไว้แล้วดังนั้นเนี่ย ก่อนที่จะใช้ trailing stop เราควรจะมี position เปิดไว้ก่อนป๋องก็เปิดเลยครับ เปิด short นั่นเองนะครับ ที่ 0.1 นะครับ ขนาด position 0.1 BNB แล้วก็เป็นแบบ market เลยจะเอาเลยนะ หลังจากที่ เปิดแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าป๋องก็มี position เรียบร้อยเป็น BNB USDT Perpetual นะครับเป็นแบบ short นั่นเองสีแดงตรงนี้นะ ขนาด 0.1 นะครับราคาเข้า ตัว mark price อะไรอยู่ตรงไหนนะครับแล้วก็ จะเห็นว่าราคาบังคับขายก็ขึ้นมาด้วยนะแต่ว่าก็อีกห่างไกลนะ 6,000 USDT นะครับไกล รอดูครับว่าหลังจากที่เรา เปิด position ไปแล้วเราจะทำยังไงต่อนะครับตอนนี้ position เปิดเรียบร้อยแล้วป๋องก็จะทำการเปิดตัว position ที่เป็น trailing stop นะครับก็คือจะเอาหัวลากเนี่ยมาลากและมาลาก position เราให้ทำกำไร โดยการเปิด position ที่ชื่อว่า trailing stop ตรงนี้นั่นเองนะครับ trailing stop นะ เป็นฝั่งตรงข้ามนะครับเมื่อกี้เรา short ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้อง long ครับก็คือ trailing stop เนี่ยจะเป็นฝั่งตรงข้ามกับ position ที่เราถือป๋องเลือกกำไร callback rate แบบขั้นบันไดเอาความสูงขั้นบันไดประมาณ 0.5 นะครับ 0.5 แล้วตัว mark นะครับก็คือใช้ trigger แบบ mark นะครับเพราะว่าต้องการใช้ราคาที่เป็น mark price เลย คราวนี้เนี่ย จุด เขาเรียกว่าจุดที่เป็นจุด บิดกุญแจปองเนี่ยจะเริ่มที่650นะครับป๋องคิดว่าราคามันจะลงไปเรื่อยๆขอเอากำไรนิดนึงก่อนแล้วก็ถ้ามันลงไปปุ๊บก็จะบิดกุญแจที่650แล้วกันเพื่อที่จะให้จุดที่เป็นจุด stop เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกับจุด entry price ของเรานะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันลงมาถึง650ได้เริ่มบิดกุญแจเนี่ยถ้ามัน cut loss ราคามันขึ้นเนี่ยเราต้อง cut loss เนี่ยมันก็จะไป cut แถวๆตัว ใกล้ๆกับ จุด entry price ของเราดังนั้นเนี่ยเราก็จะไม่ขาดทุนนะ จะไม่ขาดทุนก็อย่างน้อยก็เท่าทุนหรือว่าจะขาดทุนเล็กน้อยนิดเดียวนะครับไม่เยอะ ผมก็เลยรออ่ะถ้าเกิดมันลงมาถึง650ค่อยบิดกุญแจแล้วก็ใส่ไว้เรียบร้อยเลยแล้วก็ใส่ขนาดก็คือ 0.1 ตาม position ที่เราเปิดนะครับ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังไปเรื่อยๆนะตอนนี้ผมก็เปิดเรียบร้อยแล้วกดเปิด position มาจะเห็นได้ว่า นี่มันจะเริ่มทำงานที่650จำเลขนี้ให้ดีนะครับจุดบิดกุญแจป๋องอยู่ตรงนี้นะ650นะครับ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ มันยังไม่ได้บิดกุญแจเลยนะครับคือเราเปิด position ไว้ที่653ราคานะแล้วเราบอกว่า short ราคามันต้องลงใช่ไหมแต่ไม่ลงราคามันขึ้น ไป658เนี่ยนะครับป๋องก็ติดลบไปเรื่อยๆแล้วถามอ้าวทำไมไม่ cut ล่ะก็ยังไม่ได้บิดกุญแจไงครับ นะครับยังไม่ได้บิดกุญแจเลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นติดลบไปเรื่อย รถเทรลเลอร์เรายังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับเพราะฉะนั้นไอ้จุดที่ จะปิด position ให้เรามันยังไม่เกิดนะครับมันก็จะทำให้เราติดลบได้เรื่อยๆเพราะว่าเราจะไม่บิดกุญแจเห็นไหมราคาดีขึ้นไปเป็น661นะ ตรงนี้ก็จะติดลบหนักขึ้นอีกนิดนึงนะครับหลังจากนั้น ไปอีกครับ668นะครับเห็นไหมติดลบเป็นจะ2เหรียญละนะครับ1เหรียญกว่า จนในที่สุดนะครับกลางดึกนะครับติดลบถึงนู่นเลยนะครับ ราคาดีดขึ้นไปถึง673ทำให้ติดลบประมาณ2เหรียญนะครับอันนี้ก็บอกก็ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียสเพราะเปิด position ไม่ได้โตอะไรมากมายนะครับก็ปล่อยมันไปนะครับ หลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ กลางดึกระหว่างที่เรานอนหลับสบายอยู่นั้น เป็น ราคาลงนะครับ ราคาลงจนในที่สุดเนี่ยลงมาก็จนถึงตำแหน่งบิดกุญแจเลย650นะครับผมจะเล่าให้ฟังตรงเนี้ย ลงมาถึงตำแหน่งบิดกุญแจเลย650พอลงมาถึงปุ๊บทำยังไงครับมันจะขยับจุด cut loss มาแถวๆประมาณ653นะครับแต่โชคดีราคามันยังลงอีกนะครับลงต่ำกว่า650อีกเนี่ยครับจนเห็นว่าราคาเนี่ยเห็นไหม นะครับไป cut แถว645ก็คือมีการดันกำไรนะครับมีการหัวลากเนี่ยลาก PNL ให้มันสูงขึ้นป๋องก็เลยได้กำไรมาประมาณ พอสมควรนะครับก็ไม่ได้เยอะมากเพราะว่าเราเปิด position ไม่ได้โตมากนะครับเห็นไหม เฉลี่ยราคาที่645นะครับเห็นไหมมันจุด cut เรามันถูกลากขึ้นไปถึง645ได้แสดงว่าราคากลางดึกของ BNB นะที่ผ่านมาเนี่ยก็มันน่าจะลงไปถึง640อะไรประมาณนี้นะครับ640เพราะฉะนั้นเนี่ยจุด cut ของเรามันเลยขยับขึ้นมาถึงนี่เลย645แล้วก็เป็นจุดขายเราด้วยก็ได้กำไรมาครับจุดแรกที่เราเริ่มก็คือ650แต่ว่าจุด cut loss มันดันขึ้นไปไม่รู้ 2-3 รอบได้นะครับจนในที่สุดจุด cut loss ของมันกลายเป็น645ซึ่งกำไรไงกำไรเราก็เข้ามาที่ตรงนี้ครับประมาณ 0.8 USDT นะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับเป็นตัวอย่างของเรื่องของการใช้ตัว trailing stop นะ คือสำหรับท่านที่เทรด spot มาไม่เคยเทรด future มาดูคลิปนี้อาจจะยังงงนะรวมถึงท่านที่เคยเทรด future มาแล้วแล้วมาดูคลิปนี้ก็จะงงเข้าไปใหญ่ ผมบอกเลยว่า มันเป็นออเดอร์ที่อาจจะซับซ้อนนิดนึงในครั้งแรกที่เราชมคลิปนะครับดังนั้นเนี่ยควรจะดูคลิป ย้อนแล้วก็ลองทำตามดูสัก ครั้งสองครั้งเราก็จะชินนั่นเองนะครับก็อย่าลืมเอาไปทำตามดูนะครับสำหรับ คลิปนี้เรื่องเกี่ยวกับ trailing stop นะเดี๋ยวเราแอบไปดูนิดนึงว่า position ของเรานี้มันเป็นยังไงบ้าง นะครับ position ของเราก็ยังอยู่นี่ cut ไปเรียบร้อยแล้วนะครับโดน cut ไปแล้วเห็นไหม เพราะว่าเราบิดกุญแจเมื่อกี้นะครับแล้วราคามันสวนทางกับ position ที่เราเปิดไว้เราเปิดอะไรเปิด long ราคาลงใช่ไหม ราคาลงเราไปดูประวัติกันนิดนึงโอ้โหลงมา634เลยนะครับแสดงว่าลงหนักนะดูกราฟสักครู่นะ นี่ลงแบบนี้เลยนะครับก็เลยทำให้เราได้การ cut loss ไปนี่เห็นไหม future ไม่ได้น่ากลัวบางคนโอ้โหเทรด future บางทีนอนไม่หลับนะครับ คือมันไม่ได้น่ากลัวถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องมือเป็นเนาะ คราวนี้เรามาลองดูตัว ออเดอร์นิดนึงว่าเมื่อกี้มันจบยังไงนะครับ ไปดูที่ประวัติการสั่งซื้อตรงนี้นะครับ ประวัติการสั่งซื้อเห็นไหมว่า ตัวที่เราเปิด position ไว้ก็คือตรงนี้นะครับเราเปิด position long เอาไว้นะครับจำได้ใช่ไหมเมื่อกี้ที่เรายกตัวอย่างไปนะ เปิดไว้เรียบร้อยปุ๊บหลังจากนั้นเราตั้ง trailing stop ก็คือออเดอร์บนตัวนี้เนี่ยเห็นไหมราคามันปิดที่634เงื่อนไขก็คือจุดบิดกุญแจนะครับเราบิดกุญแจไปแล้วล่ะแต่ว่าโชคร้ายราคามันไม่ได้เป็นไปตามนั้นนะครับเราเล่น long แต่ราคามันลงดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีจุด cut loss นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้ 1% ก็เลยลงมาประมาณ6เหรียญเห็นไหม นะครับประมาณ6เหรียญนิดๆนะครับ640ลงมา cut ที่634จุดกว่าๆก็ประมาณ 1% นั่นเองนะครับลงมาจากจุดบิดกุญแจประมาณ 1% อันนี้ก็เป็น เทคนิคการใช้เครื่องมือนะครับผมก็เลยมาเล่าให้ฟังเพราะว่าหลายๆคนก็ขอกันมาก็หวังว่าคลิปนี้คงจะถูกใจสำหรับหลายท่านไม่มากก็น้อยนะอย่าลืมกดติดตามช่องโปรอ๋องแล้วก็กดไลค์ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะยาวสักนิดนึงนะครับ ยังไงรับชมคลิปต่อไปได้เร็วนี้ครับสำหรับคลิปนี้โปรอ๋องขอลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ